เอ้ยครั้งนี้เสร็จฉันแน่เจ้าหมีนี่แน่เออเจ้าเจ้านี่นี่แน่
ฮ่าฮ่าปลาหิมะนี่ไงปลาหิมะหิมะนี่แน่แกต้องแกนี่แน่นี่แน่ไม่โดนหรอกปลาหิมะนี่แน่
นี่นี่นี่ครั้งนี้เสร็จฉันแน่แกนี่เอาไปนี่แกนี่เอาไป เออเจ้าหมีเฮ้ยจุดเฮ้ยจุดจุดจุด
นี่แน่ นี่แน่ไอ้ดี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 เนี่ย
นี่แน่นี่แน่โดนโดนโดน
นี่แน่โดนไปละนี่แน่ไอ้นี่แกอย่าลุมฉันนี่อย่าอย่าลุมฉันไป
นี่แน่ นี่นี่ เจ้าหมี นี่ แก หยุดก่อนสิเจ้าหมี
ไปน้อยนี่ ลุมใช่ไหมลุมใช่ไหมได้ได้ลุมใช่ไหมฮะ
เออ เอาไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยว
ฮะ อะไรเนี่ย
นี่แน่แก
ว้าว
แกแกลุมฉันใช่ไหมฮะนี่ปลาใส่เลยนี่แน่
โอ้โห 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 โอ้โห
นี่แน่ปลาหิมะดิมาปลาใส่เลยนี่แน่
โอ้ โอ้ โอ้เอามาจากไหนเนี่ยเจ้าหมีอย่าอย่า
นี่แน่ปลาใส่เลยนี่แน่
ไม่ นี่
นี่แน่
เจ้าหมีแกขี้โกงอ่ะคือตัวแกเนี่ยแบบกลมกลืนกับหิมะมากๆเลยอ่ะ อ๋อ
ว้า
เบนดี้ทำอะไรเนี่ย โอ้โหแกรนนี่ปั้น snowman สวยมากๆเลยเนี่ยโอ้โหน่ารักมากๆเลยอ่ะ
อะไร ฉันน่ารักกว่าบอกไว้ก่อนเลยนี่แน่
นี่
ยืนบังเลย
เจ้าหมีทำไมตัวเหมือน
บัง
snowman จังเลยอ่ะ
บังนี่แน่บังไม่ให้โชว์นี่ฉันน่ารักกว่าบอกไว้ก่อนเลยเนี่ยจริงแกก็ปั้นฉันไม่ได้นี่ดีโถ่เอ้ย
นี่เจ้าหมีจะไปกวนแกรนนี่ทำไมเนี่ยฮะ
แกนี่แกรู้จักเปล่ามีขั้วโลกอะ
เจ้าหมีขั้วโลกนี่แกเจ้าหมีแกขี้โกงมากเลยอ่ะตัวแกกลมกลืนกับหิมะเนี่ยฮะ
อีโกงอะไร อ่ะก็ฉันน่ารักทำไมบอกไว้ก่อนเลยอ่ะฉันน่ะเป็นหมีหิมะเข้าใจไหมตัวก็เลยต้องขาวๆ
เออ หมีหิมะ โอ้โห
อืมบอกไว้ก่อนเลย
เอาไว้ล่าเหยื่อเหรอเจ้าหมีฮะ
อ่ะ
เออ
โอ้เอาไว้ล่าเหยื่อที่แกมองไม่เห็นฉันหรอกถ้าเกิดฉันอยู่ไกลๆอ่ะบอกไว้ก่อนเลยนี่นี่อยู่ไกล
โอ้โหจึง ดูสิเจ้าหมีดูจึง <laughs> ทุกคนดู ทุกคนชอบเจ้าหมีไหมลองกดไลค์ให้เจ้าหมีหน่อยสินี่เข้าบ้านกันดีกว่าป่ะพวกเราไปแกะของขวัญกันดีกว่า
นี่นี่ ตายหนาวแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเร็วเข้ามากันเร็วเร็ว
ว้าวโห
อ่านี่ก็คือกล่องของขวัญ
กล่องของขวัญเพียบเลย ว้าว
อ่านี่คือกล่องของขวัญ
เย้วันนี้เราจะมาจับการกล่องของขวัญเออ
เย
ฉันอ้ยากได้ของเล่นจังเลยเจ้าหมีงา
ถ้าเกิดอยากได้ของเล่นเราก็ต้องมานั่งกันก่อนเร็วเราจะจับฉลากกันแล้วเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเราจะมีแขกรับเชิญมา
นี่ นี่เตาผิงตรงนี้โอ้โหอุ่นมากเลยพวกเราดูสิ
ใช่แล้วใช่แล้วเตาผิงตรงนี้อุ่นมากเลยบอกไว้ก่อนเลยตรงเนี้ยนะพอตกกลางคืนปุ๊บ
เออ อะแกดี้
แกนี่เอ๊ะแกนี่ออกมาแกนี่ออกมาเดี๋ยวก็ตายหรอกโดนเผาเดี๋ยวพอตกกลางคืนน่ะซานตาคลอสอ่ะก็จะย่องมาให้ของขวัญเรา
จริงเหรอแต่ฉันไม่เคยเห็นซันตาคลอสเลยนะ
ใช่แล้ว ฉันก็อยากลองกินเนื้อซานตาคลอสดูบ้างใช่ไหมแกนี่
แน่แกกินเนื้อซันตาคลอสไม่ได้นะซันตาคลอสเขาต้องแจกของขวัญให้เด็กๆถ้าแกกินเนื้อซันตาคลอสเนี่ยแล้วซันตาคลอสจะแจกของขวัญให้เด็กๆได้ยังไงเล่านะ
นะ เอาเอาซานตาคลอสตัวอื่นก็ได้ฉันจะกินซานตาคลอสก่อน
นี่เนื้อซันตาคลอสมันไม่อร่อยหรอกนะเจ้าหมีเนื้อหมีอร่อยกว่าเยอะเลย
Oh my God.
แต่อย่างน้อยเนื้อลูกชิ้นคนก็อร่อยกว่าเนื้อลูกชิ้นหมีนะ
เนี่ยแล้วเบนดี้ไปไหนอะหนาวตายไหมเนี่ย ไปเรียกเบนดี้มาหน่อยสิ
นี่มาเร็ว
อ๋อเบนดี้เบนดี้
นี่ มาคอส
อ่า
มาคอส
อ่ะ
อะไรฉันเล่นกับเบนดี้อยู่
นี่เบนดี้หนาวมากเลยอยู่ข้างนอกอะเจ้าหมีเห็นไหมเนี่ยเออ
เอาอะไรเบนดี้เขามีขนเยอะแยะเต็มตัวไปหมดบอกไว้ก่อนเลยนี่
นี่เล่นอะไรกันเนี่ยฮะฉันอยากเล่นด้วยจังงา
เล่นมาคอสอยู่บอกไว้ก่อนเลยเล่นเป็นหรือเปล่า
นี่
เออตาละสองร้อยบอกไว้ก่อนเลย
กิน แน่
แพ้เสียมา
นี่เราจะจับฉลากกันได้หรือยังอ่ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ
แล้วก่อนสิ
ใครเคาะประตูอ่ะ เงอะ
มากันแล้วมากันแล้วมากันแล้วเร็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 ว
ใครอ่ะ เอ้านี่มากันแล้วเหรอการ์ตูนแคทการ์ตูนด็อกเนอโป้
อ่าใช่ใช่มากันแล้วเหรอฮะเนโป้เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย
เอ อ เนอโป้มาเร็วมาเร็วการ์ตูนด็อกเข้ามาเร็วว้าวโอ้โหแต่ละคนการ์ตูนแคทเร็วเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอเคเดี๋ยวฉันปิดประตูก่อนนะปิดอ่าเรียบร้อย
มาเลยมาเลย เร็วเร็วเร็ว
อ่ะอันนี้ของฉันนะกล่องสีน้ำเงินเนี่ยเป็นไงใครอยากได้บ้างไหมฮ่าฮ่า อ่ะ
ไอ้ฉันไม่อยากได้หรอกถ้าจะเอากล่องสีทองบอกไว้ก่อนเลย
ไหนอ่ะเอานี่ของใครเนี่ยฮะของเบนดี้เหรอ เงอนี่แล้วเจ้าหมีอ่ะของแกกล่องไหนเนี่ยฮะ
นี่กล่องนี้กล่องของฉันฉันบอกไว้ก่อนกล่องนี้กล่องของฉันนี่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 
ว้าวนี่แกเอาอะไรมาจับเนี่ยฮะ
ฉันบอกแล้วกล่องนี้กล่องของฉันถ้าเกิดใครจับไปกล่องนี้นะนับรองรวย
ฮะ นี่ฉันบอกก่อนนะฉันบอกไปแล้วว่าไม่เอาคุกกี้มาจับอ่ะเข้าใจไหมฮะ
อะไรแกจะดูถูกคุกกี้ไม่ได้นะฉันบอกไว้ก่อนเลยอร่อยจะตายฉันนะเอามาจับทุกปีเลยบอกไว้ก่อนเลย
นี่แต่แกนี่เอาไปแล้วนะน่ะคุกกี้อ่ะเห็นไหม
นั่นแหละเดี๋ยวก็รู้เองอะว่าได้อะไรอะของของนั้นน่ะ
เอาแล้วเนอโป้เอาอะไรมาเนี่ยโอ้โหเนอโป้กล่องใหญ่มากๆเลยฉันอยากได้ของเนอโป้จังเลยอ่ะส่วนเจ้าแมวเจ้าแมวก็มีโอ้เอามาคนละกล่องเลยเหรอเนี่ย
นี่
ว้าว
ของเจ้าแมวมันอันนี้ต่างหาก
เงอะ เดี๋ยวนี่เจ้าแมวฉันบอกให้ห่อมาก่อนไง เออนี่แกห่อไม่เป็นเหรอเนี่ยฮะทำไมไม่บอกพนักงานเล่าหรือให้เนอโป้ห่อก็ได้เนี่ยเออแล้วของเจ้าเอ่อการ์ตูนด็อกล่ะอันไหนเนี่ยนะ
นี่ไงของของการ์ตูนด็อก
ว้าวฉันว่านะเจ้าหมีต้องเป็น iPhone ยี่สิบแน่เลยเออว่ามา
ไอ้พวกยี่สิบแกจะบ้าไงฮะ
ฮะอ้าวแกไม่อยากได้เหรอ iPhone ยี่สิบอ่ะฮะ
ไอ้เขาจะมีการไอโฟนยี่สิบตอนนี้มันออกมาแค่สิบสามนั่นแหละ
อ่ะแกนี่จับฉลากเร็วฮะ
เร็วๆแกนี่จับฉลากเร็วๆเนี่ยในป๊อปคอร์นมันมีฉลากอยู่เข้าใจไหมแกนี่ล้วงมือเข้ามาเร็วๆ
เออ เออ เออเออเจ็บอ่ะ
เร็วๆ โอ้ยอ่ะได้อะไรไหนขอดูหน่อยที
ได้ของใคร ของใครอ่ะเจ้าหมี
ไอ้ของเนโป้ของเนโป้
อ่ะเนอโป้มาแล้วเนอโป้
เนโป้เร็วๆเอาให้เร็วนะเนโป้อ่ะดีเร็วอ่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะแกนี่เปิดเร็วสาม
แกนี่เปิดเร็วสองหนึ่ง
สอง จะดานว้าว
อ่า
เดี๋ยวเออ
นี่ไง
เออ ที่มันฟันปลอมนี่นาเจ้าหมี แกนี่
ไอ้ฟันปลอมแกนี่เนี่ยฟันปลอมของแกเนี่ยฮะ
นี่นี่
เอาไป
โอ้
ถือไว้
โหแก
ถือถือสิถือถือ
แก แก
อ่านั่นแหละไปไปนั่งที่ไปออกไปได้แล้ว
อะไร
เนโป้มาเร็วเนโป้
โอ้
เร็ว เอาไปเนโป้จับฉลาก
นี่ นี่เดี๋ยวโป้มานี่หน่อยสินี่แกเอาฟันปลอมมาจับฉลากได้ยังไงอ่ะเขาไม่มีใครเอาฟันปลอมมาจับฉลากกันนะ
ดีแล้วแกนี่ฟันไม่ค่อยดีดีแล้วเอาฟันปลอมให้แกนี่อ่ะดีแล้ว
เดี๋ยว โอเคงั้นต่อไปเนอโป้จับฉลากเร็วนะ
อ่ะเนโป้จับฉลากเร็ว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 จับฉลาก
อ่ะเจ๊บ
อ่ะ
อ่าโอเคได้ของใคร
ได้อะไร เนโป้ได้ของเบนดี้
อ่าเบนดี้มาเร็วเอากล่องมาเร็วเบนดี้อ่า
เบนดี้มาเร็วเบนดี้ มาเร็ว อ่าของเบนดี้เบนดี้เดินมาเลย
มาเลยมาเลยเบนดี้
มาเลยเบนดี้มาเลยมาเลยนี่แน่
ว้าวอะไรอ่ะฉันว่าต้องเป็น iPhone แน่เลยเงอ
ว้า วนี่แน่ได้อะไรเนี่ย ลองเปิดมาดูชิเป็นอะไรของเบนดี้เนี่ย
อ่าเปิดสิ ว้าวได้ พี เอส ห้า ด้วยเหรอเนี่ยโหเบนดี้อะไรเนี่ย
อ้าวยาฮู ไอ้เบนดี้เบนดี้โอ
โอ้
พี เอส ห้ามาจับ
อะไรเนี่ย
โอ้โหสุดยอดไปเลยเบนดี้ PlayStation ห้านะเนี่ย
เออ ใช่ใช่
โอ้เดโป้โชคดีมากเลยจับได้ PlayStation ห้า
ใช่
ว้าวสุดยอดเลยโอ้โห
เออ นี่ แล้วแล้วทำไมตัวเองเอาแบบฟันปลอมมาแล้วให้คนอื่นเอา
โอ้โห
พี เอส ห้า มาเนี่ย
นี่มันกำไรสุดๆเลยนะเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยเดโป้
เออ เจ้าหว
จับได้พี
ี
เอส ห้าเนี่ยโอ้อิจฉาเลยเนี่ยบอกไว้ก่อน
เออฉันอยากได้มากๆเลยเนี่ยคือฉันพีไปยังไม่ได้เลยเนี่ยเออ
นั่นน่ะดิ เออเนี่ยจับได้ พี เอส ห้าคิดดูดิเนี่ยดู
เออ
พี เอส ห้า
อะ
แล้วดูมีขาด้วยเนี่ย พี เอส ห้ามีขา
โอ้
โอ้สุดยอดไปเลยเนี่ยโอ้เดโป้รุ่นไหนเนี่ยมีขาได้ด้วยเนี่ยไปไปไป
ต่อไป ต่อไปใครเนี่ยเจ้าหวีอ่ะ
ฮะเบนดี้
อ่ะจับฉลากแล้ว
ใช่ใช่ ได้ของเบนดี้ไอ้เบนดี้จับฉลากเร็ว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 จับฉลากอ่ะจับฉลากจับได้ของการ์ตูนแคท
จึ๊บ อ่าการ์ตูนแคทมาเลยการ์ตูนแคท
การ์ตูนแคทมาเล ย มาเลยมาเลย
มาเลยการ์ตูนแค
มาเลยมาเลยเร็วมาเลยการ์ตูนแคท
ท ว้าว อ๋อเออ
นี่แน่
โอ้โหกล่อง
อ่ะ
ไม่น่าจับเลย
กล่องอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
การ์ตูนแคทเดินมานี่เลยเดินมานี่เลยเดินมาใกล้ๆตรงนี้เลยมายืนตรงนี้เลย นี่
โอ้โห
โอ้ของขวัญก็ไม่ห่อเนาะโอ้โหอะไรเนี่ย
นี่อาเบนดี้เบนดี้มาเปิดตรงนี้มามาใกล้ๆตรงนี้มา
เบนดี้เบนดี้มาเปิดตรงนี้เร็วๆๆๆ
อ่ะ อ่ะ โอเคมาเปิดพร้อมกันมา
เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
ปิงว้าว
อิงโอ้โห สุดยอดไปเลยเบนดี้
โอ้ นี่มัน
โอ้
กันดำโอ้
กันดั้ม โอ้
อะไรเนี่ย
ถึงกล่องจะไม่สวยแต่ก็ได้กันดั้มอ่ะโอ้โหคุ้มไห้มเนี่ยโอเปสเตโอเคสเตชันมาแลกกับกันดั้มโอ้สุดยอดจริงๆเลย
โอ นี่เจ้าแมวนี่เพิ่งซื้อมันแง่ๆเลยเลยห่อไม่ทันใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมใช่ไหมฮะฮะโอ้โห
เออ เออ เจ้าหมีฉันอยากได้อันนี้อ่ะเออฉันน่าจะจับของการ์ตูนแคทก่อนนะเนี่ยเออ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวต่อไปให้การ์ตูนแคทจับแล้วกันว่าจะได้ของใคร
อ่ะเจ้าแมวจับฉลากเร็วเจ้า
เร็วๆจับฉลากแล้วเจ้าแมวเร็วๆไอ้นี่ไงจับฉลากได้อะไรได้ของการ์ตูนด็อก
ปึ๊บอ่ะ อ่ะการ์ตูนด็อกมาเร็วว้าวโห
เร็ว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  การ์ตูนด็อกมาเร็ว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 โอ้โหกล่องสวย้มากเลยไหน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 วางวางวางเร็วให้เจ้าแมวเร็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 ว
มาแล วว้าว ฉันว่าต้องเป็น PlayStation ห้าอีกแน่เลยอ่ะ
ปิ้ง
โอ้อะ
โอ
เดี๋ยว้นะ
ได้กระดูกด้วยอ่ะ
เนี่ยมันกระดูกหมานี่นาแล้วแกเป็นแมวอ่ะกินได้ด้วยเหรอ
เออนั่นน่ะสิแกเป็นแมวแกต้องกินกระดูกกระดูกก้างปลาไม่ใช่เหรอ
นี่ ใช่มันต้องกินก้างปลานี่แล้วทำไมเออได้กระดูกเนี่ยเอานี่เจ้าหมานี่แกเอาของโปรดให้กับเจ้าแมวเหรอเนี่ยฮะโอ้โหนี่อะไรเนี่ยแล้วแล้วโอ้โหเจ้าแมวดูท่าทางไม่พอใจแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเงออ่ะเราทำอะไรกันเนี่ยอ่ะ
อ้าว
เอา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 
อ้าวอะไรอะอะไร
ทำอะไรกันเนี่ย
เอา
เอาอย่าตีกันสิ
เอาหาเรื่องกันอีก
เอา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 
เอาเอาอะไร
เอาเอา
นี่
นี่หยุดสินี่
อะไรเนี่ยตีกันอีกเฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ยอย่ามาตีกันหยุดเลยหยุดเลยหยุดหยุดเลยหยุดทะเลาะกันเดี๋ยวนี้เลยหยุดทะเลาะกันเดี๋ยวนี้
อย่ามาตีกันนี่มัน อย่าหยุดเลยไม่ ใช่ใช่ใช่โอ้
หยุดนั่นไง นั่นไง
อ่ะเจ้าหมาจับฉลากเร็วเงอ
เร็วเร็วจับฉลากเร็ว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 ว้านี่จับฉลาก
จับจึ๊บ ได้ของใคร
แต่จะเต้นได้ของต่อตอปิโดได้ของเจ้าต่อตอปิโด
ฮะ ได้ของฉันเหรอ
ใช่แล้วได้ของแก
โอเคนี่ของฉันโอ้โหเบนดี้เล่นใหญ่เลยกันดั้มเอออิจฉาจังเลย
โอ้เบนดี้
โอ้
เบนดี้มีหุ่นยนต์ให้เล่นด้วยดูดีโอ้โหสุดยอดไปเลย
อะ อะอันนี้ของฉันอะ
อ่ะ เดินมาใช่ไหนเปิดที่จะได้อะไรนี่
เจอ จึ๊บ
เร็ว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 
เปิดเลย จะได้เป็นไงล่ะ
ปิ้ง โอ้โห
ฮ่าฮ่า
ได้บัตรละเอียด
เป็นไง
สุดยอดไปเลยโอ้โหดู
เห็นว่าเออ
เอ้า ทำไม
ชอบใจใหญ่
ทำไมยืนหันหลัง
ชอบใจไหม
ฮะ
อะ
ชอบใจไหมฮะชอบใจไหม
เห็นว่าชอบด้วยเจ้าหมีเป็นไงล่ะฉันเอาบัตไลเยียมาจับเป็นไงไอเดียดีมะดูสิ
ไอ้ดีดีดีโหก็ยังดีกว่าฟันปลอมกับกระดูกอะเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะแกเอาไปเล่นปะฮะเดี๋ยวฉันจะจับฉลากต่อ
เอาไปเล่นเอาไปเล่นกับเบนดี้ตรงนู้นไปเอาบัตรละเอียไปเล่นกับกันดั้มตรงนู้นไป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 
ใช่ใช่ใช่นั่นไงนั่นไงเบนดี้เล่นกันดั้มอยู่เนี่ยเห็นไหมเออเออไปเล่นด้วยกันเลย
อ่าไปเลยไปเลยไปเล่นกับเบนดี้ตรงนู้นไปไปไป
มา
นั่นแหละ
ต่อไปของฉันใช่ไหม
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
โอเคฉันขอจับหน่อยเออจึ๊บ
ได้เลยจึ๊บอ้าวของฉันเอง
ปุ๊บ อ่ะฉันได้ของเจ้าหมีเหรอเนี่ยว้าว
ใช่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 เป็นกล่อ้งทองด้วย
โอ
Oh my God.
นะบอกไว้ก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้หันหลังมานะหันหลังอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้แป๊บนึง
One eternity later.
อ่ามาแล้วมาแล้วนี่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 
นี่อะไรเนี่ย
อ่าเซอร์ไพรส์แน่นอนลองเปิดดูสิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันลองเปิดดูนะจึ๊บสามสองหนึ่ง
วิ่ง
อะ เดี๋ยวนะนี่มันหวี
อุปกรณ์แต่งผมไง <laughs> อุปกรณ์แต่งทรงผมจะได้หล่อๆเข้าใจป่ะฉันรู้ว่าแกฉันรู้ว่าแกอยากเป็นพระเอกหนังพระเอกหนังก็ต้องมีหวีเข้าใจไหมจะได้หวีผมแบบหล่อๆเข้าใจป่ะ
นี่เดี๋ยวนะ นี่มันหวีแกเอาเอาหวีมาจับฉลากแล้ว คือคือฉันได้หวีแล้วแกดูเส้นผมฉันสิเห็นไหมเนี่ย
เอา
เออ
แกแกอยากเป็นพระเอกหนังไม่ใช่เหรอฉันก็เลยซื้อหวีมาให้แกไงเข้าใจไหมซื้อหวีมาจับฉลากตอนแรกฉันคิดว่าแกนี่จะจับได้ใช่อีกแต่ไม่เป็นไรได้แกแกจับได้หวีก็ดีแล้วแหละเอาไปหวีผมนะถึงผมจะไม่มีสักเส้นหรือแค่เส้นเดียวก็ตามอ่าเอาไปแต่งผมเล่นไปโอเคไหมอ่ะเอาให้แล้วล่ะเอาไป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 
นี่ นี่เจ้าหวี โอ้โห นี่ ทุกคนดูนี่สิเจ้าหมีอ่ะ
เอา หยิบไปหยิบไป
เจ้าหมีอ่ะเอาหวีมาให้ฉันแล้วฉันมีผมอยู่เส้นเดียวโอ้ไม่นะเจ้าหวียังไงเนี่ยเออ
ดีแล้วดีแล้วตาต่อไปฉันจับเป็นคนสุดท้ายเอ๊ะฉันไม่ต้องจับอีก เพราะว่ายังไงก็ตามมันก็เหลือกล่องสุดท้ายแล้วนี่กล่องสุดท้ายเป็นของเจนนี่ เจนนี่ เจนนี่อยู่ไหน
แกนี่ไปไหนเนี่ยไปหาแกนี่ก่อน อ่ะแกนี่มาเร็วเงอ
เจนนี่มาเร็ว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 อ่ะ
โอ้อะไรเนี่ย
ว้าวโหอะไรเนี่ยกล่องอะไรเนี่ย
โอ้น่าตื่นเต้นมากๆเลยเจ้าหมีเปิดเร็วเปิดเร็วฉันอยากดูจริงๆเลย
ฉันเปิดนะ เปิด
อ่า
ตึ๊ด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 
เจออ๋อ
วิ่งโอ้โห ไอ้
โอ้
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยฉันเปิดมาได้แลมโบกินี่ได้ยังไงเนี่ยฮะดูฉันคิดดูดิเปิดมาได้แลมโบกินี่กล่องอยู่นิดเดียวแต่พอเปิดมาได้ใหญ่เลยเนี่ยดู
อะไรเนี่ย นี่เรายัดเข้าไปได้ยังไงเนี่ยแลมโบกินี่ใส่กล่องเนี่ยนะกล่องของขวัญเนี่ย
นั่นดิยัดเข้าไปได้ไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนเปิดประตูก่อน
โอ
เปิดประตู
้ นี่จะขับเลยเหรอเจ้าหมี
ลองเข้าไปขับดูก่อน แว่งแว่งแว่ง
อะไรเนี่ย
แว่ง
ฉันก็อยากได้อ่ะ
ว้าวแล้วโบกินี่
เออ
คุ้มราคาจริงเลยเอาหวีมาจับเนี่ยแต่ได้ลัมโบกินี่คันละร้อยล้านเนี่ย
ดี แกนี่
สุดยอดจริงๆเลย
อะไรเนี่ยไม่เป็นธรรมเลยอ่ะ
แกนี่ แกนี่ไปรวยมาได้ยังไงนะแกนี่แกนี่รวยมากเลย
เออ แกวันหลังอย่าเอาหวีมาจับนะฉันอยากได้แลมโบเนี่ย อ่า
ได้สนุกมากเล่
ใช วันนี้สนุกมากเลย
ย bye bye การ์ตูนแคทการ์ตูนด็อกเนโป้ bye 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 bye
bye bye แล้วมาเล่นกันอีกนะทุกคน
อ่าได้เลยได้เลย bye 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 bye
bye bye
โอ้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 ย จะหลงไปหมดเลยโอ้ยยิ่งแก่ขึ้นทุกวันทุกวันเราเอากล่องของขวัญไปให้เด็กดีดีกว่าซานตาคลอสมาแล้วจ้า โอ้ยปีนไม่ถึงติดไขมันโอ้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 ปีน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 อืม
นี่พวกแก
เฮ้ย
จะมารวมอะไรกันตรงนี้เนี่ยฮะฮะ
เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงใกล้ๆปล่องไฟ
ฮะเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรไม่รู้สงสัยซันต้ามาแล้วแน่เลยเฮ้ยฉันต้องไปดูซันต้าให้ได้เลยเกิดมาไม่เคยเจอซันต้าเลย
ฉันก็อยากเจอซันต้าเหมือนกันนี่เจ้าหมีฉันจะไปขอของขวัญ
ใช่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 
เออ
ใช่ใช่ใช่ไปทุกคนทุกคนเราต้องแอบไปดูซันต้ากันเร็ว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 รีบไปเข้าไปดูเร็ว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 
เออ รอฉันด้วยส
เร็วเร็วเร็วิ
ฮะ
เร็วเร็วแกนนี่มาเร็วแกนนี่มาเร็วเร็วเร็วเดินลงมาเร็วแกนนี่เดินเดินลงมาเดินลงมา
มาแกนี่ปิดประตูด้วยนะ
ได้ซันต้า ซันต้ามาแล้วแน่เลยมามาเดินเข้ามาเลย
แกนี่ฉันบอกให้ปิดประตูไงเล่าเออ
เดินเข้ามาเลย
นี่มันซันต้านี่นะ
อ่าซัน ซันต้าย่างเร็วเร็วเร็วไปเอาหม้อกันมาเร็วเอาหม้อมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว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 
จะทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เร็ว
ฮะ
ทำอาหารทำอาหารเร็วยกหม้อมาเร็ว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 ยกหม้อ
นี่จะเอาหม้อมาทำไมเนี่ยโธ่
เอาย่างซานต้ากินไงเข้าใจไหมนี่แกเราต้องย่างซานต้ากินฉันอ่ะรอคอยวันนี้มานานแล้วพวกเราจะได้กินซานต้ากันใช่ไหมแกนี่
โอ้ นี่ จะจะบ้าเหรอพวกเราพวกเราเป็นคนนะเราจะกินซันต้าได้ยังไงเล่าฮะ
แกเข้าใจอะไรผิดเปล่าฉันเป็นหมีกินเนื้อมนุษย์เอนดี้ก็เป็นปีศาจส่วนแกนี่เป็นผีอยู่แล้วกินเนื้อมนุษย์และแกเจ้าต่อตอปิโดแกก็เป็นวายร้ายเหมือนพวกเราอะแหละ
อะ ฉันฉันฉันไม่อยากเป็นวายร้ายแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฉันบอกให้ดับไฟตั้งแต่ละตั้งแต่แรกอ่ะ
แกเป็นตัวร้ายไม่ใช่พระเอกเพราะฉะนั้นพวกเราต้องกินเนื้อสัตว์ตากัน
นี่ แกนี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกนี่
พี่ซันต้า
เออ จะบ้าไปกันหมดแล้วพวกแกบ้า
คือยังสยองขวัญ
บาย วะ นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ยแสดงว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วพวกเจ้าหมีอ่ะเจ้าหมีเบนนี่แกรนนี่ เจ้าหมีเบนนี่แกรนนี่ฮัลโหลเอ๊ะได้ยินเสียงแว่วๆ เจ้าหมี
ปัดปัดปัด
เจ้าหมี อยู่ไหนกันเนี่ย
มาสู้กันดีมาสู้กันดีมันเลยมันเลย
เอาเจ้าหมีเบนนี่แกรนนี่
อ่ามาสู้กันเลย อ่า
เออ
มาสู้กันเลยอะไรฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันอะไรเนี่ยตุ๊กตาหิมะจริงเหรอ
ก็ใช่ไงฉันปั้นตุ๊กตาแข่งกันเข้าใจไหมปั้นมาสู้กัน
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแล้วซันตาคลอสไปไหนแล้ววะ
แล้วถ้าคนอะไรไม่มีเฮ้ยอะไรของแกเนี่ย
ที่แกจะกินซันตาคลอสกันน่ะ
นี่ อย่ามาตลกเราก็โตๆกันแล้วนะ
ฮะ อะ
ซานตาคลอสมีจริงที่ไหนเล่าฮะ
แต่แต่ฉันฉันฉันนี่ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยเห็นซันต้าหรอคือเมื่อวานฉันเห็นนะอ่า
เออ เมื่อวานอะไรเรามาบ้านพักตากอากาศกันนะเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยเนี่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 ย
แต่ว่าซันต้าโดนเผาไปอ่ะ
ซันต้งซันต้ามีจริงไหม
เงอ
ไม่มีซันต้านี่แกไม่ใช่แล้ว
งั้นแสดงว่าฉันฝันไปเหรอเนี่ย เออ
ใช่ฝันไปอะสิอย่าได้ของขวัญจนฝันนะสิโอ้ยนี่มานั่งเล่นป้าตุ๊กตากับฉันดีกว่าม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 า นานๆทีได้มาเมืองหิมะเนี่ยดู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 
ฉัน ฉันขอไปเดินเล่นแถวโน้นดีกว่าพวกแกเล่นไปก่อนแล้วกันนะ เออหรือว่าเราจะฝันไปจริงๆอย่างที่เจ้าหมีว่าอะไรเนี่ยฉันไม่ได้เจอซันตาคลอสหรอกเหรอเนี่ย
อู้
โอ้โอ้
อู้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 
โอ้
โอ้
เอ๊ะนี่มันซันตาคลอสนี่ดา
ใช่แล้วที่นี่บ้านต่อตอปิโดหรือเปล่า
อ๋อ
ฮู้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 
ใช่ครับใช่ครับผมต่อตอร์ปิโดเองครับผม
โอ้เจ้าต่อตอปิโดนี่เองเจ้าต่อตอปิโดมีรายชื่อเด็กดีอยู่รายชื่อมันตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วนี่
เออ
โอ้ยตอนนี้ก็สามสิบกว่าแล้วใช่ไหม เอางี้แล้วกันเมื่อยี่สิบปีที่แล้วลุงซานต้าไม่ได้เอาของขวัญให้เจ้าต่อตอปิโดนั้นตอนโตลุงซานต้าเอาเทสลาให้เจ้าต่อตอปิโดไปเลย
ว้าว
โอ้โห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 
นี่คือผมเป็นเด็กดีใช่ไหมครับผม
โอ้ยแล้วนี่ไงนี่เอาเทสลาไปเลยนี่ลุงซัน
เอาแล้ว แล้ว
โอ้โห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 เดี๋ยวลุงเดินกลับเอง
ลุงซันต้าจะกลับยังไงล่ะครับ อ่ะ
ลุงแค่มีชะแลงก็เดินกลับได้ โอ้โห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 โอ้ยตายแน่เลยโอ้ยต้องกลับอีสแลนด์ไม่จริงนะเดินกลับ
ว้าว ได้รถได้รถของซันต้าด้วย
เออ
สุดยอดไปเลย ว้าว โอ้บึ้น
โอ้โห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  Happy New Year New Year New Year ลุงซันต้าไปแล้วทุกคนต้องเป็นเด็กดีนะ ถ้าใครเป็นเด็กดีลุงซันต้าจะให้ของขวัญโอ้โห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 อ้าวเดี๋ยวก่อนกวางก็ไม่มีเทสลาก็ให้ต่อตอร์ปิโดไปแล้วจะกลับบ้านยังไงเนี่ยแผนที่ก็ไม่มีเข็มทิศก็ไม่มี